ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในวโรกาสที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบเก้า พรรษา ข้าพระพุทธเจ้า นายสมพร เดียพันธ์ รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงมีต่อปวงข้าพระพุทธเจ้า และพระสกนิกรชาวไทย ปวงข้าบาทยอกรนบศิละ สรรเสริญพระบารมีททรงศรี ขัตติยะ พระผ่านภพบงจักรี ครองธาตีไทยพิพัฒน์วัฒนา ทรงสืบสานปณิธาน พระชนกประถมภก ประชาไทยทั่วทิสา ด้วยทศพิธราชธรรมองค์ราชา นำพาลาสุขสวัสดิ์พ้นโพยภัย วโรกาสเฉลิมชนพระพรรษา ผองทวยข้าน้อมจิตพิสุทธิ์ใส อัญเชิญเทพเทวาพระศรีไตร พิบาลไทยภูบดินทร์ถวายพระพร ชัยมงคลดลทะเลศ เกษมสุข นิราชทุกข์เปรมปรีสโมสร พระเกียรติยศ เกลิกก้องไกลกระจร ยิ่งบวรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ